วันนี้สวมบทเป็น <laughs> พ่อครัวหน่อยครับ ไปเก็บฟักทองมาแล้วนะครับ เก็บมาแล้วความจริงผมเก็บมาหลายวันแล้ว อันนี้ฟักทองเงือกสองใจนะครับ ผมปลูกเอง ฟักทองเงือกสองใจ ปลูกก็ได้หลายได้หลายลูกอยู่แหละ แต่ก็แบ่งให้คนอื่นไปบ้าง ก็ญาติกันนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นในฟักทอง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ฟักทอง อืมไข่มันไม่ใช่นะผมจำชื่อไม่ถูก ไขมันหัวใจอะไรนี่แหละ <coughs> มันหัวใจอะไร ไขมันหัวใจหรืออะไรไม่แน่ใจ จำชื่อไม่จำจำชื่อไม่ค่อยได้ ถามแอดมินที่ผมซื้อจากเข้ามาซื้อเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับนั่นแหละแต่ลูกนี่มันไม่ค่อยโตครับ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ผมจะเอามาทำพันธุ์ครับ เดี๋ยวเพาะเมล็ดเพาะเมล็ดต่อแต่ลูกนี้ลูกโตนะยังเก็บมาไม่หมดนะเหลือไม่กี่ลูกหรอก ยังไม่ทำอะไรครับตอนนี้จะลองชิมดูรสชาติของรสชาติของเงือกสองใจครับ จะเอาพันธุ์เดี๋ยวจะเอาเมล็ดพันธุ์มันแพร่พันธุ์ต่อ มันยังไม่เยอะมีไม่กี่ลูกอ๋อจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็ยังไม่เคยชิมนะเห็นไหมครับอันนี้สวมบทเป็นพ่อครัวหน่อยทำอาหารกินเองเขาบอกว่ารสชาติมันอร่อยนะครับรสชาติไอ้เงือกสองใจมันจะแตกต่างจากฟักทองทั่วไปจริงเท็จแค่ไหนผมก็ไม่ทราบนะเขาเขาปลูกอาจจะอร่อยแต่ผมปลูกเป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ลองชิมดูก่อนทดสอบดูก่อนเป็นยังไงบ้าง <laughs> ฝีมือของคนอื่นเขากับฝีมือของผมปลูกเองดูนะครับตรงนี้มันไม่มีเมล็ดเลยอะไม่มีเมล็ดเลยจะจะนึ่งใส่ซึ้งนะครับจะนึ่งใส่ซึ้ง หั่น หั่นว่าจะหั่นชิ้นนี้ ว่าลูกมันก็ไม่ใหญ่เนาะแล้วผมก็ แต่ผมหั่นยังไงอ่ะ ก็เลยว่าไม่ต้องหั่นมันนะลูกแค่นี้เองอะ แล้วมันลูกโตเหมือนกับไอ้ฟักทองทั่วไปก็ว่าไปอย่างนะ แต่ฟักทองทั่วไปผมก็ เอามานึ่งบ่อยอยู่ละทำอาหาร แต่นี่เป็นฟักทองอันนี้ผมก็เพิ่งจะลองทดสอบดูเอามาปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ มาปลูกครั้งแรกก็เออได้กินลูกของมันด้วยนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ปลูกตามสูตรของผมนี่แหละ จะปลูกตามสูตรคนอื่นครับ ลองชิมดูวันนี้ชิม เงือกสองใจดู อันนี้ผ่าพิสูจน์ครับ ผ่าพิสูจน์เขาบอกว่าเงือกสองใจมันค่อนจะค่อนข้างจะหวงพันธุ์ นี่แล้วกระเป๋ามันจะตรงนี้เป็นกระเป๋าเป็นเมล็ดพันธุ์มันเดี๋ยวผมจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปแพร่พันธุ์ต่อ จะผ่ายังไงนะจะไม่ให้มันกลัวมันจะไปถูกเมล็ดมัน มันยิ่งมีน้อยอยู่อะ เราไม่ระวังแล้วจะถูกเมล็ดมัน ลูกสวยด้วยนะลูกนี้ สวยด้วย นี่ครับเมล็ดพันธุ์มีแค่นี้เองเห็นไหม เมล็ดพันธุ์ไม่เยอะนะ ไม่รู้จะได้กี่กี่เมล็ดก็ไม่รู้ เมล็ดพันธุ์มีนิดเดียวเอง เดี๋ยวเก็บเมล็ดพันธุ์ไปทำพันธุ์ต่อ ผมปลูกมาเยอะมันปีนี้ได้แค่ไม่กี่ลูกเองครับก็กะว่าเอาเมล็ดพันธุ์เอาเมล็ดพันธุ์มันไปขยายต่อ มัน มันไม่เยอะผมอยากจะดูรุ่นต่อไปของมันที่ผมขยายขยายจากรุ่นนี้แหละ แต่ว่าปีหน้าก็ ไม่แน่นะผมอาจจะลงนี่แหละลงช่วงหน้าฝนแต่ขอดูพื้นที่ก่อน เพราะต้องปรับเปลี่ยนเอ่อต้องปรับพื้นที่ใหม่ตรงที่จะเอามันมาลงปลูกอะ พื้นที่ที่ เดิมเนี่ยมันช่วงหน้าฝนจะมีปัญหาเรื่องน้ำหน่อย ก็ต้องดูเดี๋ยวไปสำรวจดูก่อน ว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนในเขต ที่ผมทำเอาไว้นะ เขตแปลงเกษตรของผมนะ ทำโครงการของผม แต่ว่าลงที่เดิมไม่ได้หรอกเพราะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะ ผมผมยกล่องไว้นะไม่ใช่ไม่ยกล่อง ยกล่องเอาไว้แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยมัน มันก็อาจจะ น้ำจะท่วมถึงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน น้ำจะท่วมสูงขนาดไหนยังไม่ทราบ แล้วทดสอบเพราะว่า ผมไม่ได้ ไถทลายร่องออก ร่องร่องที่ผมยกเอาไว้ให้รถไถเขายกร่องเอาไว้นะ ยังไม่ได้ไถ ทลายลง อยากจะดูว่าปีนี้น้ำมันจะท่วม ร่องสูงขนาดไหน ผมจะได้วางแผนของผมถูก ที่เก็บเกี่ยวพวกพืชผล เสร็จแล้วก็ วางแผนไปด้วยครับเพราะว่า เรา ไม่ใช่มืออาชีพ เกษตรกรฝึกหัดผมเพิ่งจะมา ลงทุนลงแรงทำจริงๆนะเพิ่งเข้าปีที่สองเนี่ย มันก็ลงทุนหลายอย่างนะครับพวกทำพวกกระทำเกษตรทำอะไรต่างๆมันมีต้นทุนสูง มันไม่ใช่ไม่มีถ้าทำแบบ ให้มันนั่นหน่อยอะนะ พูดง่ายๆว่าทำมันเป็น ดีๆหน่อยอะไม่ได้ทำแบบไอ้ ทำไปเรื่อย คนไม่เคยทำก็แต่คนที่เขามีทุนเยอะมีทุนมีอะไรต่างๆมันก็ ก็สะดวกมันก็ง่ายครับผมมันไม่มีทุนเหมือนเขาแบบนั้น บางอย่างก็ต้องใช้เรี่ยวแรงตัวเอง บางอย่างก็ต้องใช้เครื่องจักรอะไรต่างๆช่วยนะครับ ทำด้วยเรี่ยวแรงเราเองหมดไม่ได้หรอก ทำได้เป็นบางอย่างบางอย่างอย่างพวกอย่างพวกไถ ไถพวกไถพวกยกล่องพวกตีพรวนดินอย่างเงี้ย พื้นที่มัน เยอะเราก็ต้องใช้รถไถ เข้าช่วยมันก็เบาแรงเราคนที่เขามีเงินมีอะไรมีทุนเราก็ทำสะดวกกว่า ทุนมันมีจำกัดมันก็ทำไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ลูกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลูกแต่ว่าลูกนี้สองลูกนี้สวย ลูกนี้สวยครับลูกนี้กระเปาะสวยเลย มันถูก เมล็ดมันหรือเปล่าไม่รู้โอ้ไม่มีเมล็ด ดูอาจจะเป็นเขาบอกว่าเงือกสองใจมันค่อนจะค่อนข้างจะหวงเมล็ดพันธุ์ ค่อนข้างจะหวงเมล็ดพันธุ์คือมันมีน้อยครับแต่ละลูกนะ แต่ละลูกก็มีเมล็ดพันธุ์ดูสิครับนี่มีแค่นี้ลูกเรื่องลูกเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมบอกมีแค่นี้ยังผมยังไม่ได้เอาตัวนี้มันออกนะยังไม่รู้ว่าเม็ดเมล็ดมันจริงๆอ่ะมันมีขนาดไหน เอาพวก ที่มันหุ้มตรงนั้นนะ ชิมฝีมือตัวเองหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปแบ่ง นี่ดูครับ ดูเนื้อมันข้างในดูครับเนื้อมันมันแน่นเลยตันหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ดูเนื้อเนื้อฟักทองไง ฟักทองเงือกสองใจ เดี๋ยวนี้น่าจะดูรสชาติมันจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวทยอยทยอยปลูกไปหลายอย่างครับมัน เราก็ทำ เร่งไม่ได้ ดู อะไรหลายอย่างทำหลายอย่างคนเดียวมัน ไม่ได้ เอาแค่นี้ก่อนมั้ง เดี๋ยวนึ่ง แล้วสองลูกเดี๋ยวไว้ก่อนอาจจะนึ่งพร้อมกันตัวเนี้ยนึ่งพร้อมกับฟักทอง ก็จะผมเอ๊ะผมเอาออกมาหมดนะนี่ เอ๊ะยังไม่หมดมั้ง น่าจะน่าจะยังเก็บไม่หมดน่าจะเหลือ น่าจะเหลือลูกหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็จะมีฟักทอง อีกสายพันธุ์หนึ่งอ่ะนั้นไม่เยอะ ผมกลัวจะถูกเมล็ดมัน เมล็ดพันธุ์มันยิ่งน้อยอยู่แต่ละแต่ละลูกแต่ละผล ระมัดระวังกลัวจะไป มีดไปถูกเมล็ดพันธุ์มัน มีเปล่า มีนิดเดียวครับเนี่ย มีแค่เนี้ย ให้ดูแค่นี้อยากดูแค่นี้ อ๋อ